เปิดประตูแห่งความหวังสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง วิธีการรักษาที่ใหม่และน่าสนใจจากแพทย์แผนจีนที่นำศาสตร์ตะวันตกมาผสานด้วยศาสตร์แพทย์จีน ความหวังใหม่ในการต่อสู้กับมะเร็ง เมื่อพูดถึงการรักษาโรคมะเร็งมักจะมีการพูดถึงวิธีการรักษาที่มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย แต่วันนี้เราจะพูดถึงวิธีการรักษาที่มีความหวังและเป็นอีกหนึ่งพลังในการต่อสู้กับโรคมะเร็ง ซึ่งมาจากแพทย์แผนจีนโดยใช้การฝังเข็มและสมุนไพรจีนเพื่อช่วยเสริมพลังชีวิตและเยียวยาจิตใจให้ผู้ป่วยมีกำลังใจใช้ชีวิตอย่างสมดุล ในงานเสวนา กินเป็นอยู่ดีสู้ภัยมะเร็ง ที่จัดโดยชมรมฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งได้มีการแบ่งปันแนวทางการดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนโดยอาจารย์แพทย์แผนจีนประจำมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติอาจารย์ธนกรชานุวงศ์และเลอคังคลินิกที่มีความเชี่ยวชาญในการแพทย์แผนจีน แนวคิดของแพทย์แผนจีนในการรักษาโรคมะเร็ง แพทย์แผนจีนมีแนวคิดว่าโรคมะเร็งเกิดจากความไม่สมดุลของ3ประการหลักคือ ภาวะพร่องในร่างกายที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอและภูมิคุ้มกันลดลง ภาวะเลือดลมติดขัดที่ส่งผลให้อวัยวะทำงานผิดปกติ ภาวะพิษสะสมจากเซลล์มะเร็งและผลข้างเคียงจากการรักษา เมื่อมีการสะสมของ3ปัจจัยนี้ร่วมกันจึงก่อให้เกิดและเร่งการลุกลามของมะเร็ง แนวทางการรักษาของแพทย์แผนจีนเลยมุ่งเน้นการปรับสมดุลร่างกายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งด้วยการใช้สมุนไพรจีนและการฝังเข็ม สมุนไพรจีนและการฝังเข็มในการรักษาโรคมะเร็ง สมุนไพรจีนมีหลายชนิดที่ถูกศึกษาว่ามีฤทธิ์ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งและช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและบำรุงร่างกายซึ่งลดผลข้างเคียงจากการรักษาได้ดีขึ้นเช่นอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้หรือเบื่ออาหาร การฝังเข็มก็ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก WHO ว่าช่วยบรรเทาอาการปวดเรื้อรังมือเท้าชานอนไม่หลับภาวะเครียดและความวิตกกังวลอย่างมีประสิทธิภาพ งานวิจัยที่เคยจัดขึ้นในเอเชียและตะวันตกก็ชี้ให้เห็นว่าการใช้สมุนไพรจีนและการฝังเข็มร่วมกับการรักษาหลักสามารถช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้นระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นและสุขภาพจิตแข็งแรงขึ้นซึ่งมีส่วนสำคัญในการลดความเสี่ยงของการกลับมาเป็นซ้ำของมะเร็ง การดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยแพทย์แผนจีน ผู้ป่วยสามารถให้แพทย์แผนจีนเข้ามามีบทบาทในการดูแลได้ทุกระยะของการรักษาเช่น ก่อนและหลังผ่าตัดเน้นบำรุงพลังชีและเลือดเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้พร้อม ระหว่างเคมีบำบัดช่วยลดภาวะเลือดคั่งบรรเทาอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารและเสริมภูมิคุ้มกัน ระหว่างฉายรังสีใช้อาหารและสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสารน้ำบรรเทาภาวะปากแห้งคออักเสบและลดผลกระทบต่ออวัยวะภายใน แต่ผู้ป่วยควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แผนจีนที่มีความเชี่ยวชาญและรับบริการในสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุด การแพทย์แผนจีนเป็นวิธีการรักษาที่เหมาะสมหรือไม่ การแพทย์แผนจีนเป็นวิธีการรักษาที่มีหลักฐานทางวิชาการรองรับว่าสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและลดผลข้างเคียงจากการรักษาแต่ก็ยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่ว่าการรักษาด้วยวิธีนี้จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยมะเร็งหรือคนใกล้ชิดผู้ป่วยคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการรักษาด้วยวิธีนี้มีความคิดเห็นอยากแบ่งปันไหมชวนคุยกันในกลางคนเลย